ห้าไพร่นาย ล้วนเป็นชายช่ำชอง กราบพระสยม พระสยาม ให้เกิดความ ขยัน
จากยุคหนึ่งที่ลิเกเคยเป็นมหรสพครองใจผู้ชมทุกชั้นวรรณะ มาถึงวันนี้แม้ว่าในสายตาของคนบางกลุ่ม ลิเก ดูเป็นการแสดงล้าสมัย แต่ยังมีคนลิเกจำนวนมากที่พยายามยืนหยัดอยู่ท่ามกลางสื่อบันเทิงสมัยใหม่ ด้วยแนวทางต่างๆกัน สถานการณ์เช่นนี้สอดคล้องกับข้อความในหนังสือสารสมเด็จ อันเป็นลายพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ที่มีถวายสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ทรงระบุถึงการปรับตัวของลิเกไว้อย่างน่าสนใจ กิจที่เล่นยี่เกก็เพื่อจะหาเงินคนดู เล่นอย่างใดจะได้เงินมากก็ต้องเล่นอย่างนั้น
ลิเกก็อาจจะแต่ว่าบางทีมันก็การแสดงอาจจะนอกลู่นอกทางไปบ้างเพื่อความสุขของประชาชนเราก็ไม่ ก็ก็ต้องต้องต้องเข้าใจนะยิ่งในสมัยนี้ตอนนี้บางทีก็อาจจะมีเพลงเพลงลูกทุ่งเข้าไปบ้างอะไรบ้างก็บางทีมันก็เพื่อความอยู่รอดของของของศิลปินเพื่อความสนุกสนานของ คือบางทีเราไปทำการแสดงเนี่ยเจ้าภาพก็ต้องการอย่างนั้นคนดูก็ต้องการอย่างนี้ก็ เขาเสนอมาเราก็ต้องสนองตอบไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
รูปแบบลิเกที่ผมจะตอบตามที่ศึกษามาก็คือรูปแบบลิเกก็คือว่าปรับตัวตามสภาพแวดล้อมให้อยู่ได้ โดยการตลาดเป็นตัวชี้นำ เพราะเพราะเขาระวังเรื่องการตลาดมากแต่ไม่ทิ้งคุณภาพโดยเฉพาะยิ่งการด้นกลอนสด แล้วก็การ โชว์ รูปร่างหน้าตาเครื่องเข้าอะไรเหล่านี้เป็นต้นพวกคอลิเกแม่ยกลิเกเนี่ยยังไงเขาก็ติดลิเกพอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บเสื้อผ้าก็หาได้ไม่ยากก็เลยเรื่องก็ทันสมัยขึ้นก็เลยฮือฮาดังระเบิดไปเลยก็เนี่ยนี่คือปรัชญาของลิเกก็ยังใช้อยู่ทุกวันนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นลิเกนี่ไม่มีทางตายอ่ะ
ในระยะหลัง การแสดงลิเกส่วนใหญ่ หันมาปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดง การแต่งกาย อาศัยเทคโนโลยีต่างๆเพื่อให้การแสดงตื่นตาตื่นใจดึงดูดผู้ชมมากกว่าเรื่องของศิลปะการร้องรำ
ศิลปะด้านนี้ก็เป็นศิลปะพื้นบ้านนะที่พูดจริงๆแล้วก็หาชม ยากจะว่าง่ายก็ง่ายแต่ถ้าเราจะดูแบบลิเกดูดูกันแล้วผ่านๆไปมันก็เยอะคือดูแล้วไม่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 ต้องจดจำว่าเขาเล่นดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย คือการแต่งเนื้อแต่งตัวเดี๋ยวนี้มันก็พัฒนาเปลี่ยนไป เดี๋ยวนี้ก็ได้แต่ร้องราชนิเกิงร้องตะกอนสด ร้องเพลงการอะไรที่ ที่ควรจะร้องเพลงมาเพลงไป ลิเกดีๆร้องไม่ได้ นะ พิงพาด ก็ทำก็ผิด นะก่อนจะร้องนี่เกินก็ตริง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 เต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 งเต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 ซึ่งไม่เคยมี ที่เกออกไปพอป้องหน้าแล้วก็ร้องอะไรก็ร้องไปเลย จะร้องเพลงก็ร้องเพลงร้องกลอนก็ร้องกลอน อันนี้ ก็ผิด ผิด จารีตประเพณีของเขา นะ
ความเปลี่ยนแปลงนั้นอยู่ในสายตาของครูบุญเลิศมาโดยตลอด และเมื่อรวมกับแรงบันดาลใจ ที่ได้รับจากครูบาอาจารย์ เขากลับเห็นว่า หากสถานการณ์เป็นเช่นนั้นต่อไป เอกลักษณ์ดั้งเดิมและความรู้ต่างๆจากครูลิเกรุ่นเก่าอาจสูญหายไปในไม่ช้า
ก็อยากจะให้สิ่งที่พัฒนาดีแล้ว เช่นเวทีแสงเสียงอะไรก็ ถือว่าพัฒนาดี นะเมื่อก่อนเอาพิงพาด ไปไว้ข้างบนเวที อันนั้นผิดเลยเช่นที่พิงพาดจะจะกินข้าวต้มจะสูบบุหรี่จะลุกไปปัสสาวะอะไรเนี่ยมัน มันดูแล้วมันมันมัน มันน่าเกลียดมากนะ คือพิงพาดไปตั้งอยู่บนเวทีลิเกก็เล่นหน้าพิงพาดเนี่ยและความเป็นลิเกรูปลักษณ์ ของความเป็นลิเกเนี่ย มันก็หายไป เดี๋ยวนี้ผมก็ ค่อยๆบอกไปแต่แต่ละคณะ เอาไปไว้ข้างๆนะ เพราะโบราณเนี่ยพิงพาดเขาจะอยู่ข้างๆก็ มันก็ดูดูเฉพาะลิเกเนี่ยสวยงามเด่นขึ้น นะ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ท่านจึงเริ่มต้นดำเนินรอยตามครู โดยการถ่ายทอดความรู้ด้านการแสดงลิเกทรงเครื่อง และลิเกลูกบทที่ตนเองเชี่ยวชาญ เป็นวิทยาทาน ทั้งที่เป็นรายบุคคล และตามสถานศึกษา
พ่อเก่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการรำบทพระบทนาง การต่อเพลงพ่อไม่ได้ต่อให้อย่างเดียวพ่อตีระนาดได้ นี่คือสิ่งวิเศษสำหรับในตัวเขาแล้วเขาเป็นคนที่ ไม่เคยคิดเงินคิดทองกับใครการที่เราเป็นลูกศิษย์เราก็ไม่อาจพ่อไม่เคยเรียกร้องอะไรพ่อเป็นครูผู้ให้จริงๆครับ
จริงๆแล้วเนี่ยการที่ผมเล่นลิเกเนี่ยนะครับในตอนนั้นเป็นเด็กกำพร้าวัดสระแก้วแต่พอได้มาเรียนเรียนวิชากับพ่อเลิศจริงๆแล้วเนี่ย คือ พ่อเขาจะบอกเลยว่าตรงนี้ตรงนี่นิดนั่นหน่อยนะลูก มันมันเก็บเก็บรายละเอียดของความเป็นพระเอกไม่ว่าจะเป็นการยิ้มการชะไม้ชายตาเข้าพระเข้านางซึ่งตรงนี้เราต้องยอมรับท่านเพราะว่าท่าน ผ่านศึกมามากโชคโชนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับตรงนี้ตรงไหนที่เราขาดไปพ่อเขาเติมให้เรา
นอกจากนั้น ครูบุญเลิศ ได้ศึกษาวิชาการขับร้องเพลงไทย และดนตรีไทยจากบ้านดุริยประณีต จนสามารถบรรเลงเครื่องดนตรีปี่พาทย์ได้ทุกชนิด
คือดนตรีเนี่ยคือไม่มีใครคิดหรอกว่ามีความสำคัญสำหรับลิเก ผมก็เห็นรุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นกลางอะไรก็เขาเล่นกันก็เขาไม่สนใจในเรื่องดนตรี แต่เวลาผมก็ตั้งเป็นเด็กก็ชอบไป ชอบไปเรียนชอบ ไปตีไปอะไร เราชอบ เอ่อมีจิตใจคิดว่าเอ๊ะดนตรีนี่มีความสำคัญเลย ทีนี้ก็มาถึงเราโตแล้ว เป็นหัวหน้าคณะแล้วนะ ก็ครูบาอาจารย์ก็จะมอบตำรา ไหว้ครูครอบครู นะ จะให้เป็นเจ้าพิธี การเป็นพิธีกรครอบครูเนี่ย เราจะต้องเรียกเพลงเรียกหน้าพาทย์ นะ เรียกเพลงเรียกหน้าพาทย์เช่นว่าหน้าพาทย์พระอินศวรพระอิศวรพระนารายณ์พระพรหมพระปัญจสิงขร พระพิฆเนศเทพยุดาจำพวกนี้แต่ต้องใช้เพลง ต้องต้องต้องใช้เพลงให้ถูกต้อง นะฮะ เราก็ ก็คิดว่าครูที่เขา เขาเป็นครู ครอบครูนี่เขาไม่ได้เพลงได้การอะไรกัน แต่เขาได้ตำรามา เขาก็เรียกไปอย่างนั้นแต่เขาไม่รู้ ว่าดนตรีทำผิดทำถูกยังไง นะ ผมก็ไป ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์บ้านดุริยประณีต ไปต่อเพลงธรรมดาก่อนพวกเพลงเสภา เพลงบุหลันเพลงสี่บทเพลง เพลงธรรมดาที่เขาเล่นกันทั่วไป จน จนได้พวกนี้พอมือไปได้แล้วก็ขอต่อเพลงสูงเลย คือเพลงหน้าพาทย์ หน้าพาทย์พราหมณ์เข้าพราหมณ์ออก ว่าเพลง องค์พระ ต่อสุดท้ายถึงองค์พระ องค์พระคือพระพิราพ ต่อจน จนจบแล้วผมถึงกลับมารับเป็น พิธีกร เพราะฉะนั้น ความดีของดนตรีไทยแล้วเราก็เอาเพลงนี้มาต่อให้ลูกลูกศิษย์ได้ ว่าเนี่ยเนี่ยเพลงอะไร ใช้เพลงเป็นเพลงเกี้ยวเพลงโกรธเพลง โศก เพลงเศร้ายังไง ก็ นั่นคือ คือหลักของการเป็นครูบาอาจารย์คน ต้องต้องเรียนให้ครบ
ตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ครูบุญเลิศ เปิดบ้านย่านประชาราษฎร์สายหนึ่งบางซื่อ ในกรุงเทพมหานคร เป็นสถานที่ถ่ายทอดวิชาความรู้ ฝึกซ้อมการแสดงลิเก ให้แก่ลูกศิษย์และผู้สนใจในทุกวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างไม่ปิดบัง หรือย่อท้อต่อความเหนื่อยยาก
พ่อเป็นพ่อผู้ที่ให้จริงๆวิชาลิเกที่พ่อถ่ายทอดมาให้กับลูกๆหลานๆแล้วลิเกรุ่นหลังๆเนี่ยก็ทำให้กับทุกๆคนได้มีอาชีพติดตัวได้มีกินมีใช้แล้วแม้กระทั่งที่พวกเราดูพ่อมาแล้วก็จำพ่อมาว่าพ่อเล่นแบบไหนเอามาปรับใช้กับการแสดงของพวกเราเนี่ยมันทำให้พวกเรา ชาวลิเกเนี่ยนะครับ กลายเป็นเป็นทั้งลูกศิษย์และเป็นทั้งลูกเพราะพ่อเป็นผู้ที่มีคุณต่อผมไม่ใช่แต่แค่ชยามิชัยเพียงคนเดียวนะครับกับทุกลิเกทุกคณะก็ว่าได้เพราะว่าพ่อเป็นศิลปินแห่งชาติพ่อเป็นต้นแบบแล้ว
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครูบุญเลิศ นาถพินิจ ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ลิเก ด้วยเป็นผู้อนุรักษ์การแสดงลิเกทรงเครื่องแบบโบราณ ทั้งการรำ การร้อง และการแต่งกาย
โอ้ ตอนตอนที่ผมไปรับนั่น วันนั้นเป็นวันไหว้ครูที่วัดเชิงหวาย ผมกำลังถอยรถจะจอด เออเสียงโทรศัพท์เข้ามาก็เลยหยุดรถ จะโทรศัพท์ เขาก็ถามว่า เออคุณครูบุญเลิศใช่ไหมครับ บอกครับ ครูนึกยังไงบ้างเนี่ย ผมก็ว่าไอ้นี่มันกวนไง <laughs> ผมก็ถามอะไร เขาก็นิ่งไปนิดนึงเขาก็ถามโอ้นักว่าครูยังไม่รู้มั้ง ว่าครูได้รับเป็นศิลปินแห่งชาติ ตอนนั้นหกโมงเย็นนะ ผมบอก เหรอครับผมผมผมยังไม่ทราบเลยครับ เออ พรุ่งนี้คงรู้นะครับว่าครับครับขอบคุณมากก็วางไปว่าขึ้นมาบน บนที่ไหว้ครูก็ ก็ยังไม่กล้าคุยกับใคร จนรุ่งเช้าหนังสือพิมพ์ลง แต่นี่ก็โทรศัพท์กันมาจน รับไม่ไหวเลย
คือ คนสักคนหนึ่งที่ไต่เต้าขึ้นมาเป็นสาขาลิเกซึ่งอยู่ก็รู้ว่าว่าลำบากขนาดไหนเนี่ยแล้วพอมาถึงในระดับเป็นศิลปินแห่งชาติก็ไม่ได้แบบ ทิ้งอดีตแต่กลับยกอดีตตามขึ้นมาแล้วก็เผยแพร่ต่อแล้วจะให้ไปเล่นไปทำอะไรไปบรรยายที่ไหนก็ไปไม่เคยปฏิเสธเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ครูบุญเลิศเนี่ยเป็นทั้งครูทั้งศิลปิน และเป็นปูชนียบุคคลที่เป็นตัวอย่างของสังคมไทยที่ดีขอกราบคารวะไว้ตรงนี้ครับ
ทุกวันนี้ครูบุญเลิศ ยังคงมุ่งมั่นอนุรักษ์การแสดงลิเก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลิเกทรงเครื่อง ที่ใกล้สูญหาย ทางด้านการรำ การร้องและการแต่งกายแบบเดิมไว้อย่างครบถ้วน ตามที่ได้รับถ่ายทอดจากครูทั้งหลายสืบมาจนถึงปัจจุบัน ตลอดเวลากว่า ห้าสิบ ปี ที่ได้อุทิศตน เผยแพร่ความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจ รุ่นแล้วรุ่นเล่า ดำเนินรอยตามครูลิเกรุ่นเก่า มุ่งอนุรักษ์ศิลปะการแสดงลิเก ให้เป็นมรดกของคนไทยสืบไป
ถ้าคนดูเดี๋ยวนี้ก็เขาก็ชอบหนุ่มๆสาวๆแหละ หนุ่มๆสาวๆออกมาก็เฮฮากันนะ แต่ที่ ที่การแสดงจริงๆ ที่เป็นลิเกจริงๆเนี่ย มันก็หาดูยาก เด็กๆศิลปินรุ่นหลังเนี่ย พยายามหันกลับมาเอาสิ่งโบราณสิ่งเดิมๆเนี่ยเข้าไป หลอมรวม อย่างน้อยๆที่สุดก็ จะทำให้ ความเป็นลิเกเนี่ยยั่งยืนอยู่ได้ คู่แผ่นดินไทยของเรา ก็ขอฝากไว้ครับ สั่งเสร็จนะแล้วเสด็จนะ ไปทันทีนะ สั่งปายะ สุครีเออ ตะลองยา เอ ยว่าจา จะไม่มาทำศึกเออ ที่ฮึกงาน